เพื่อนๆจ๊ะ มาเราจะมาร้องเพลงกันนะคะ มาฟังเพลงเด้อพี่น้องจ๋ามาฟังเพลง cover เพลงเสียงแคนจากแมนชั่นนะคะเนาะ สิร้องสู่ผู้เจ้าฟังเด้อ ม่วนบ่ม่วนก็อุตส่าห์ฟังเด้อพี่น้องเด้อ อุตส่าห์ฟัง ได้ยินเสียงแคนดังลอยแล่นมาจากแมนชั่น ไผน้อพักอยู่หม้องนั้น คนไกลบ้านคือเฮาบ่น้อ ทำนองหลายลองหลายเศร้า ฟังแล้วเหงาคิดฮอดแม่พ่อ สะกิดใจให้คิดพ้อหลายสิ่งที่รออยู่ในความจำ นับแต่ความจนพาดิ้นรนเป็นคนไกลถิ่น ความทุกข์ทำให้ต้องดิ้น ยากงานบ่เซาแต่เช้าฮอดค่ำ มาไกลหลายปีติดต่ออยู่กทม บ่ได้ฟังลำ คืนนี้เหมือนแคนไถ่ถาม ว่าลืมทางเมือบ้านเราไป แม่นผู้ใด เป็นคนเป่าแคนก็สร้าง แต่คนลอยฟัง มันช่างมีแฮงใจหลาย คนอยู่แมนชั่นยังเป่าแคนหวานซ้ำบ่ย้านอาย ยืนยันว่าเจ้าของเป็นไผ อ่อนซ้อนน้ำใจเจ้าของเสียงแคน ลายสุดสะแนน เสียงแคนดังจากแมนชั่น หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้าน สู้เพื่อฝันบนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือปั้นข้าว คนบ้านเฮาฮักกันมั่นแก่น เป่าอีกแน่เด้อหมอแคนช่วยเป็นตัวแทน กล่อมใจ ไกลบ้าน ลายสุดสะแนน เสียงแคนดังจากแมนชั่น หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้าน สู้เพื่อฝันบนทางยากแสน ให้แน่นเหนียวคือปั้นข้าว คนบ้านเฮาฮักกันมั่นแก่น เป่าอีกแน่เด้อหมอแคนช่วยเป็นตัวแทน กล่อมใจ ไกลบ้าน เนาะ เสียงแคนจากแมนชั่น เป่าอีกแหน่เด้อหมอแคนเนาะ ลอยฟังลอยฟังแคน ลอยฟังเสียงแคนเนาะพี่น้อง แล้วก็คิดฮอดบ้าน คิดฮอดบ้านเรา ก็มาร้องสู่เพื่อนๆฟังเนาะค่ะเนาะ ร้องสู่เพื่อนๆฟัง มันก็สิม่วนแหน่บ่ม่วนแหน่ก็อดสาฟังเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าข้อยก็มาหัดร้อง <laughs> ข้อยมักร้องเพลงเด้อ เอ่อ ข้อย ข้อยเป็นแม่ค้านะคะ เป็นแม่ค้าที่ชอบในเสียงเพลงนะคะทุกๆคนเนาะ ข้อยมักร้องเพลง ข้อยมักเสียงเพลง มักสนุกสนานจ้ะ อืม ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนเนาะ ฝาก เอฟ ซี แล้วก็ฝากทุกๆท่านที่มารับชมคลิปนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่มารับชมคลิปนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้ก็สิจบคลิปแค่นี้แล้วพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะ บ๊ายบาย ขอบพระคุณนะคะ